สุดเท่ สุดเพลิน สุดเรียกว่ามีประโยชน์สุดๆ สุดเท่ สุดเพลิน สุดเรียกว่ามีประโยชน์สุดๆ โอ้โห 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 หิว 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 ชอบมากมากกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น
ว่าจะหยุดสักสองวันในสั่ง
ทำไมอ่ะรับตังค์
ไม่ถูก
ร้อนลอกก้านมันหน่อยดิมันแข็ง
ของใครวะ
นะ
ของใครวะ
นี่ใส่ใส่ใส่อะไรอ๋อนี่ไง
ของนักของนักข่าวแล้ว
โอ้โห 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 หิว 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 ชอบมากมากกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น หอม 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 แม่น่ารับประทานยิ่ง ก่อนอื่นขอไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ แม่น่ารับประทานยิ่ง ก่อนอื่นขอไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ
ถ่ายคนดังเหรอวะ
โอ้ยแบงค์ยี่สิบหมดเลยอะ
ออกถ่ายไปออกทีวีก่อนนะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นบะหมี่ โอ้โห หอมชื่นใจที่นี่ ที่นี่ อีกครั้งบอกอีกครั้ง หลายท่านก็รู้จักกันบ้างแล้วนะครับ หลายท่านมาชิมบ้างแล้ว มีคำชื่นชมมากมายที่นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ต้อย
เจ๊ต้อยผัดอะไรที่โต๊ะอ่ะ
ฮะ
ผัดอะไร
เนี่ยกะเพราหมูกรอบ
ไอ้นั่นอ่ะที่โต๊ะอ่ะ
โต๊ะไหน
ไอ้อะไรวะ ไอ้กระเบนเหรอ
ฮะ
ข้าวอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อปลาน่ะเหรอ
เออ
ผัดสเปซสปาเรื่อย
กระเบนหรือเปล่า
เล็ก
เจ๊ต้อย บ้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ต้อย นครชัยศรี จังหวัดนครปฐม บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นบะหมี่ โอ้โห หอมชื่นใจที่นี่ที่นี่อีกครั้งบอกอีกครั้ง หลายท่านก็รู้จักกันบ้างแล้วนะครับหลายท่านมาชิมบ้างแล้ว มีคำชื่นชมมากมายที่นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ต้อย ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ต้อย นครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เรียกว่าขับรถมานะครับ ขับรถมาอยู่ด้านซ้ายมือครับก่อนที่จะไปนครปฐมเจ็ดกิโล หรือขับรถข้ามสะพานมายาวมาโค้งลงมา มองทางซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นหน้าร้านมี ติดๆกันก็คือร้านปะยาง ที่นี่อร่อยจริงเพลินจริงเยอะจริง ถูกใจจริงๆที่นี่ที่นี่ย้ำบอกอีกครั้ง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ๊ต้อย นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม อร่อยเพลินจิตเพลินใจ แวะมาแวะมานะครับ ถูกใจแน่ๆ